ขณะที่ที่วัดเจดีย์หลวงนะก็มี งานเอ่อเขาเรียก ประเพณีนะครับใส่ขันดอกที่เสาอินทขลีลนะครับ ซึ่งเป็นเสาหลักเมือง โบราณนะครับ สมัยก่อนอยู่ที่วัดอินทขลีลหรือวัดสะดือเมืองนะครับตรง อนุสาวรีย์สามกษัตริย์แต่พอ เอ่อเนี่ยครับ พระองค์ท่านนะครับ พญากาวิละนะครับ ผู้ซึ่ง ขับไล่พม่านะครับออกจากแผ่นดินล้านนา ด้วยความร่วมมือของ กรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ สามารถขับไล่พม่าออกไปแล้วก็ท่านก็ได้มา ฟื้นฟู สร้างเมือง กวาดต้อนผู้คนนะครับมา อยู่ที่เมืองเชียงใหม่หลังจากรกร้าง หนีหายกันไปเยอะมากนะครับ มีภัยพม่าก็ เนี่ยครับ ก็คือ พญากาวิละพระองค์นี้เองนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนคนรุ่นหลังครับอาจจะไม่ไม่รู้ประวัติ เห็นเขาไปใส่ ขันดอกกันครับพวกหนุ่มสาวก็ไปใส่กันแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกราบ ถวายบังคมท่าน แสดง ความกตัญญูกตเวทิตา พระองค์ท่าน ถ้ามีพระองค์ท่านก็พวกเราคงไม่อยู่สุขสบายจนถึงทุกวันนี้ พอ ไหว้ตรงพระบรมราชานุสาวรีย์ พอพระองค์ท่านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ พาเพื่อนไปที่วัด เจดีย์หลวงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ เสาอินทขลีลนะครับหรือว่าเสาหลักเมืองของเมืองเชียงใหม่นะซึ่งพระองค์ได้ย้ายจากวัดสะดือเมืองนะครับแถว อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ไปอยู่ตรงวัดเจดีย์หลวง แล้วก็ปลูกต้นยาง มา ปลูกเป็นไม้หมายเมืองนะครับ เรียกไม้หมายเมือง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นต้น ยางที่สูงใหญ่มากครับภายในวัดเวลาเพื่อนเข้าไปที่วัดเจดีย์หลวงก็จะเห็น มองทางซ้ายมือนะครับ ใหญ่มาก เป็นไม้หมายเมืองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าค่าย ไทยละนะครับหรือว่าค่าย มณฑลทหารบกที่สามสิบสาม จังหวัดเชียงใหม่ ริมแม่น้ำปิง เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปงานใส่ขันดอก ที่วัดเจดีย์หลวง ช่วงนี้คนก็จะเยอะ จนถึงวันที่เก้านะครับถึงวันที่เก้า นั่นนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่ได้นำดอกไม้มาก็มา มาบูชาที่นี่นะครับ ก็ มีธูปแดงๆนะครับตรงนี้ นี่วัดเจดีย์หลวง นี่ได้แล้วขันดอก ต้องไปใส่ข้างหน้านี่นะครับ มาส่งน้ำ พระเจ้าฝนแสนหา
วันนี้ก็มีซอง
น้ำ
มีคุณว่าในการโอ้โห สาว นะครับก็เริ่มมาแรงแล้วมีเจ้าภาพ มา นำลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ร่วมโดยการร่วมในการ ผู้โหในการฟ้อนรำนะครับแรงอายุร้อยสาวร้อยสาวนะแม่เบาๆนะครับอ่ะไป ไหนแม่ว่าเอามา เอาเก้าสีพลังกับพระพุทธเจ้าทั้งแปดพระพุทธเจ้าพระพุทธนะโมแต่ละดอกไม้นะขอโดยครับในเป็นที่นะครับต้องการขอร่วมทำบุญกับครอบครัว นายกิ่งเพชรนะครับขอร่วมทำบุญ หนึ่งร้อยบาทนะครับขอขอโมทนานะครับ ร่วมในการทำบุญเป็นเจ้าเก้าเจ้าการเจ้าภาพในการถวายพระทหารเพชรได้สร้างและปรารถนาแล้วขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากับแปดนะครับแต่ละแจกนั้นเก้าเก้าเก้าไปสเก็ตการ
คนบ้าคนดีมีแต่ความแตกแนว มีถึงมาคนจนและเศรษฐี
กลางคืนคนจะเยอะมาก
ที่ได้สถิตอยู่ในโลกโลกา ขอบคุณเทวบุตรขอบคุณเทวดาขอขอขอบคุณถึงหมดถึงมวลขอขอบพระ เมืองฝางก็มาปีติยินดีสวัสดีตอนเจ้า
บอกว่าแม่แตงบอกว่าแม่ลินตึงใจตึงยิงมาเป็นนักนานนำ
จริงๆจริงๆกุมพันธ์นะครับหรือว่าท้าวเวสสุวรรณในวัดเจดีย์หลวงมีสองตนนะครับ ตรงฝั่ง เสาอินทขีลตนนึงนะครับ อันนั้นอันนั้นคือพญายักษ์ราชนะครับที่สีเขียวที่ผมไปไหว้เมื่อกี้นะครับ ก็คนโบราณเขาจะ เชื่อถือกันว่า ถ้าอยากได้ หน้าที่การงานที่ดีนะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะครับก็ ให้ไปขอกับท่าน พญายักษ์ราชนะครับ แต่ว่าที่นี่นี่ เอ่อตนนี้นี่คือพญาอมรเทพมันก็จะ ขอทางด้าน ความเมตตานะครับเอ่อความรักนะครับ <laughs> พวกหนุ่มสาวพวกอะไรเงี้ยครับก็มาที่นี่ได้นะครับ จะอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ แต่คนส่วนมากที่มาก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับ นี่ก็เป็นวิหารหลวงนะครับยังบูรณะไม่เสร็จเลย
สงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยกับแปดรูปด้วยกันนะครับ
นี่ก็ใส่
ตอนนี้ครอบครัวคุณจักรีนะครับ
ขันดอกเสาอินทขีลแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครอบครัวมีเพียรอดมาร่วมทำบุญ
ในบริเวณวัดเรียบร้อยหมดแล้ว
หนึ่งร้อยบาท ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับจากคนสิบบาท